เรามาเริ่มกันที่ข่าวที่น่าสลดใจมากข่าวหนึ่งนะคะ เป็นกรณีผู้ป่วยโรคหัวใจที่เสียชีวิตหน้าคลินิกแถวย่านประชาอุทิศ ที่มีรายงานออกมาว่าเหมือนกับว่าถูกปฏิเสธการรักษา
อ๋อ ครับ ผมเห็นข่าวนี้เหมือนกันครับ เป็นประเด็นที่น่าตั้งคำถามมาก
ใช่เลยค่ะ พอได้อ่านข้อมูลเบื้องต้นแล้วมันมันเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า บนเส้นแบ่งความเป็นความตายเนี่ย สิทธิในการรักษาของผู้ป่วยฉุกเฉิน กับศักยภาพของสถานพยาบาลแต่ละแห่ง มันควรจะจัดการกันยังไง
ครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็กระทบกับความเชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขเราเต็มๆเลยนะครับ
จริงค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันในสองมุมหลักๆ เลยนะคะหนึ่งคือความเร่งด่วนทางการแพทย์มันสำคัญขนาดไหนในเคสแบบนี้ แล้วก็สองกรอบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาว่าไว้อย่างไร
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งการแพทย์ก่อนเลย ตอนนี้มีข้อมูลว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือสบสกำลังเข้าตรวจสอบคลินิกในประเด็นที่ว่าได้ประเมินและช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเหมาะสมไหม แต่ในทางการแพทย์จริง ๆ แล้วคำว่าอุปสมในภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมันหมายถึงอะไรคะ
โอ้โห ในสถานการณ์แบบนี้เวลาคือหัวใจเลยครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า golden hour หรือชั่วโมงทอง แต่อันที่จริงสำหรับภาวะหัวใจขาดเลือดเนี่ยเอ่อทุกนาทีมันมีค่ามหาศาลเลยครับ
ทุกนาทีเลยเหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ทุกนาทีที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอ เซลล์มันจะเริ่มตาย แล้วความเสียหายตรงนี้มันถาวรนะครับ มันฟื้นฟูกลับมาไม่ได้
โห
ใช่ครับ อาการอย่างแน่นหน้าอก หายใจลำบาก เหงื่อแตกตัวเย็น พวกนี้มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายแล้วว่าระบบสำคัญกำลังจะล้มเหลว ดังนั้นการประเมินแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นให้เร็วที่สุด คือสำคัญมากๆครับ
ได้เลยว่าต้องมีกฎหมายที่เข้มงวดมากๆ มาคุ้มครองสิทธิ์ตรงนี้
ถูกต้องเลยครับ และกฎหมายก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ คือตามพรบสถานพยาบาลพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเอ่อระบุชัดเจนเลยว่าสถานพยาบาลห้ามปฏิเสธการรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินวิกฤต
ภาวะฉุกเฉินวิกฤต
ใช่ครับ ซึ่งคำนี้ก็หมายถึงอาการป่วยที่มันรุนแรงจนอาจจะเสียชีวิตได้ ถ้าไม่ได้รับการรักษาทันที
แต่มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือแล้วถ้าเป็นคลินิกเล็ก ๆ ที่อาจจะไม่มีเครื่องมือหรือคุณหมอเฉพาะทางล่ะคะ การที่เขาบอกว่ารักษาไม่ได้ อันนี้จะถือว่าเป็นการปฏิเสธที่ผิดกฎหมายด้วยไหม
นี่เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยครับ กฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้บังคับให้สถานพยาบาลทุกแห่ง ต้องรักษาโรคที่ซับซ้อนได้
อ๋อ ค่ะ
แต่กฎหมายบังคับให้ต้องประเมิน และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นตามศักยภาพที่มี และที่สำคัญคือประสานส่งต่ออย่างเหมาะสมและปลอดภัยที่สุด
อ๋อ
การบอกปัดไปเลยโดยไม่มีการประเมินหรือช่วยเหลืออะไรเลย นั่นแหละครับ ที่เข้าข่ายการปฏิเสธและอาจจะผิดกฎหมาย
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะการตัดสินใจนั้นอาจจะใช้เวลาไปแค่ ห้า นาที แต่ ห้า นาทีนั้นอาจเป็นเวลาที่ทำให้สมองหรือหัวใจเสียหายอย่างถาวรไปแล้วก็ได้
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ากฎหมายมองว่านี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลย ไม่ใช่เรื่องของบริการที่เราจะเลือกรับหรือไม่รับก็ได้ แล้วในมุมของประชาชนหรือญาติล่ะคะ ในข้อมูลเขาแนะนำว่าให้ร้องเรียนสบสหรือถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน แต่เอาเข้าจริงในภาวะที่คนใกล้ตัวเรากำลังจะตาย ใครจะมีสติมาทำเรื่องพวกนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่สะท้อนความเป็นจริงมากครับ แน่นอนว่าในสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนั้น การหาหลักฐานมันเป็นเรื่องรอง แต่หลักการสำคัญคือ สถานพยาบาลเองมีหน้าที่ต้องบันทึกการประเมินผู้ป่วยอยู่แล้วครับ การสอบสวนของสบส ก็จะเข้าไปดูเอกสารส่วนนี้เป็นหลัก ว่าคลินิกได้ทำตามมาตรฐานสถานพยาบาลไหม
อ๋อ หมายความว่าภาระการพิสูจน์ไม่ได้อยู่ที่ญาติเป็นหลัก
ใช่ครับ การที่ญาติบันทึกภาพไว้ได้ก็เหมือนเป็นหลักฐานเสริม แต่ไม่ใช่ภาระหลักเลย และที่สำคัญที่ทุกคนควรรู้ไว้คือ สถานพยาบาลไม่สามารถใช้เหตุผลเรื่องค่าใช้จ่าย มาเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้เด็ดขาด
สรุปแล้วเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องมนุษยธรรม แต่เป็นสมดุลที่เปราะบางระหว่างสิทธิของผู้ป่วย กับศักยภาพของสถานพยาบาล ซึ่งมีกฎหมายคอยกำกับไว้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ เพื่อปกป้องชีวิตเป็นสำคัญที่สุดครับ
อืม
แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูล ที่อาจจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือในข้อมูลระบุไว้ว่า เราสามารถติดต่อร้องเรียนสบสได้ในเวลาราชการ
อ้าว
ครับ เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาว่า แล้วในกรณีที่เหตุฉุกเฉินวิกฤตแบบนี้ มันเกิดนอกเวลาราชการล่ะครับ
นั่นสิคะ เกิดตอนกลางคืนหรือวันหยุด
ใช่ครับ กลไกการรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็การคุ้มครองผู้ป่วยมันจะยังคงมีประสิทธิภาพแล้วก็ทันท่วงทีได้ยังไง อันนี้น่าคิดนะครับ